สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MooNamFamily นะครับ วันนี้ผมก็มางานเด็ก
Wow!
วันนี้เป็นวันแรกนะครับผมมาวันที่ 5 อยู่ในส่วนของฮอ3 Impact ใครที่มีลูกหลานสามารถเข้ามาชมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง ที่นี่มันสามารถส่งได้ใช่ไหม
ไปรษณีย์
สามารถส่งไปรษณีย์ได้นะใครที่แบบว่าไม่อยากขนกลับนะก็สามารถสั่งของนะแล้วก็ส่งผ่านไปรษณีย์กลับห้องกลับบ้านได้นั่นเองนะครับเป็นสติกเกอร์เข้างานนะครับผมถ้าเราลงทะเบียนปุ๊บเราก็จะได้สติกเกอร์นี้มานะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ มีทั้งแพมเพิร์สรถเข็นเด็ก ก็จะมีเยอะมาก ถ้าไปซื้อร้านไหนก็จะมีส่วนลดให้นะ จะเป็นคูปองส่วนลด เดี๋ยวดูก่อนว่าจะลดได้ยังไงเท่าไหร่ อันนี้ซื้อไปอะไรเนี่ย350
350ลด
จะได้ส่วนลด50 บาท เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ คูปองนี้ก็สามารถแลกฟรีได้ตามบูธต่างๆนะครับผม เมื่อกี้เราได้อะไรไปใช่ไหม
แพมเพิร์ส
แพมเพิร์สใช่ไหมนี่นะครับเขาก็จะเอาดวงนี้ออกแล้วก็ได้แพมเพิร์สมา อันเล็กๆ <laughs> ในนี้ก็ไม่ได้มีแค่ของเด็กนะครับ ก็จะมีพวกอาหารที่เอาไว้รองรับพ่อแม่ที่เข้ามาในงานด้วยนะครับ มีเยอะเลยพักสักหน่อยครับ เพราะว่าพอเข้ามาปุ๊บนะเราจะเห็นสติกเกอร์ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือถ้าเราไม่เลือกมานะครับ มันก็จะงงมากๆเลย มันจะมีหลายโซนมากๆเลยครับ แต่ละโซนนี่ถ้าไม่ mark ไว้ว่าเราอยากได้อะไรนะครับ มันก็จะงงสุดๆเลยนะ อันนี้ก็เลยพักกินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะลอง mark ดูว่าเราจะเอาอะไรนะครับผม ไอตัวเนี้ยมันจะเสียแค่100 บาทนะครับ จากตัวของหน้างานนะครับ จะเป็นใบอันนี้นะครับ100 บาทอ่ะ มันสามารถแลกได้ของฟรีค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม อันนี้ผมแค่เดินไปแค่ตัวเดียวนะ ก็เสีย100ผมว่าคุ้มนะ100สำหรับของฟรีที่แบบว่ามีแบบเป็น20ชิ้นเลยครับ มันมีจำกัดนะครับ ถ้าใครที่มาวันแรกผมว่าได้เยอะแน่นอน ได้ครบแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็2,000 ชิ้นนะครับผม ใครที่มาช้าก็อาจจะหมดไวนะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปล่าของฟรีกัน เดี๋ยวจะเริ่มซุ้มแรกๆ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตามคูปองนะครับ ตรงนี้น่าจะมีนะ เราเจอที่แรกแล้ว MamyPoko นะครับผม นี่ได้มาแล้วนะครับผมนี่คือของ MamyPoko นะครับ ใช่ไหมแพมเพิร์ส
Nope.
Baby Kids Best Buy ครับ อันนี้เป็นอะไรนะ
เป็นครีมทาท้อง
เป็นครีมทาท้องนะครับผม ขอบคุณครับนี่เราก็ได้มาแล้วแมสนะครับอันไหนที่เราได้รับไปแล้วนะครับเราก็จะโดนเก็บสติกเกอร์ไปแบบนี้นะครับผม ก็บ้านมหาหิงนะก็จะแจกตัวของน้ำมันหอมแดงนะครับเป็นสเปรย์แล้วก็เจลสมุนไพร100 บาทนี่คุ้มมากเลยครับมันจะมีทั้งพวกป้ายจับรางวัลจับไข่ อะไรแล้วก็คูปองแลกฟรีเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไข่เราจะได้อะไรนะครับอันนี้จะเป็นซุ้มจับไข่นะครับผมของรางวัลใครที่เป็นลูกค้าทรูกับดีแทคนะครับสามารถรับสิทธิ์จับไข่ฟรีเพิ่มอีก1ใบนะครับผม
เดี๋ยวเราจับอันหนึ่ง อันนี้จะเป็น
มีใหญ่มีเล็ก
A ค่ะ A เป็นรางวัลเล็กนะคะ
ครับผม อ๋อรางวัลเล็ก <laughs> อันได้แหละ
เดี๋ยวเรา
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณ
แพมเพิร์สแพมเพิร์ส ซันนี่เบบี้นะครับผม อันนี้อะไรอ่ะ
แพมเพิร์สอีกแล้ว
แพมเพิร์สอ่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินมาประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงกว่า
สองแล้ว
ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ของ นี่ก็ ประมาณนี้ <laughs> ก็ถือว่าเยอะอยู่ นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
สติกเกอร์หอมแปะแมส
อ๋อแปะแมสใช่ไหม น่ารักดี ใกล้ครบแล้วครับ <laughs> นี่อันนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับผมเจลล้างมือนะครับตามสติกเกอร์นะ
ว้าว
วันนี้เราก็ได้ของฟรีครบไหมครับผมวันนี้ ไม่ครบเนาะเพราะว่าเหนื่อยก่อนนะครับก็เหลืออีกประมาณสัก6อย่างก็ไม่ทันนะครับผมแต่ก็อย่างน้อยก็ได้เยอะนะนี่ได้เต็มถุงเลยครับ
ได้ในกระเป๋า
ได้ในกระเป๋าได้เต็มถุงเลย
ได้แพมเพิร์สมาเพียบ
ครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับวันนี้โอเคสำหรับใครที่จะมาก็สามารถมาได้นะมันมีวันถึงวันที่เท่าไหร่นะวันที่ 5
วันที่8 5 ถึง 8
5 ถึง 8นะครับผม ก็ถ้าใครมาวันหยุดก็อาจจะคนเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าขนาดวันเนี้ยวันธรรมดาคนยังเยอะเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็